สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า เขาคนนั้นนะคะ คนในใจคุณเนี่ย เขาอยากมีคุณในฐานะอะไร ในตอนนี้เวลานี้เนี่ย คือเขาอยากมีคุณในฐานะอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาลองเปิดไพ่ดูกันเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถึงแม้จะเป็นคลิปการอ่านแบบฉบับสั้น แต่เค้กก็ตั้งใจเปิดให้นะ ตัวเลือกที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้เนาะ1 2 3 4 เลือกได้เลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเขาอยากมีคุณในฐานะอะไรเนาะในชีวิตเขาอะไรเงี้ยคุณเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ลองดูมาเริ่มเลยนะคะกับเพื่อนที่เลือกการ์ดใบแรกหรือว่ากองที่1นะคะ คุณหรือเขาเนาะอาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ก็คือธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือว่าเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ เมถุน กุมก็ได้นะคะกุม จริงๆไม่น่าจะมีตุลแต่อาจจะมีตุลก็ได้อาจจะใช้คำว่าอาจจะ ก็ถามว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะมีคุณในฐานะอะไรนะคะตอนนี้อ่ะมันเหมือนตัวเขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ความรักหรืออะไรแบบนี้เท่าไหร่เขาโฟกัสที่งานความสำเร็จนะคะอะไรที่มันท้าทายใหม่ๆสิ่งที่เขากำลังพยายามทำอยู่โปรเจกต์ต่างๆการเลื่อนตำแหน่งเงิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเรียนต่อหรือทำอะไรให้ตัวเองเก่งขึ้นซึ่ง ไม่มี energy ของเรื่องของความรักเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถามว่าตัวเขาเนี่ยอยากมีคุณในฐานะอะไรถามว่าตอนนี้คุณกับเขาอะคุยกันในฐานะอะไรหรือไม่มีชื่อเรียกคุยเฉยๆเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องเขาเองก็บอกว่าเราเป็นได้แค่คนคุยกันนะเขาเองก็บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะเป็นเพื่อนกันนะเขาหมายความแบบนั้นนะคะเพราะว่าตอนเนี้ย เขาไม่ได้สนใจเรื่องของการมีความรักหรือมีแฟนเลยตามไพ่นะเลยเขาใช้คำว่าเลย ดังนั้นกับคุณน่ะก็จะเป็นได้เพียงเพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมงานคนรู้จักหรือว่าคนที่เหมือนกับเรียกว่าก็สนิทกันน่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้ให้ความรู้สึกพิเศษนั่นเองนะคะประมาณนี้นะกองที่1เนาะ โอเค ไปต่อนะคะกับเพื่อนที่เลือกกองที่2หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่2คุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะก็คือ มีนกรกฎพิจิกนะคะก็ตามนั้นเลยนะคะหรืออาจจะมีพฤษภด้วยก็ได้นะคะสิงห์ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ถามว่าเขาอยากมีคุณใน ในฐานะอะไรแบบในชีวิตเขาอะเอาจริงๆเขายังไม่รู้เลยเพราะไพ่เป็น The Moon นะคะแล้วก็ Death เนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปด้วย คือเค้กกล้าตอบนะว่าเขาอยากมีคุณในชีวิตแน่นอนเขาอยากมีคุณในชีวิตแน่ๆแต่มีคำว่าแต่ ซึ่งเค้กก็ไม่ชอบเลยการอ่านไพ่ที่มีคำว่าแต่นะคะก็ แต่ไพ่มันก็ออกมาแบบนี้ซึ่งคนคนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้คุณอยู่ในสถานะอะไรแต่ ตัวเขาอะไม่ได้ต้องการให้คุณหายไปจากชีวิตเขาอยากมีคุณแบบนี้แหละ แต่แค่ยังเหมือนกับ ยังไม่กล้าคิดอะว่าเอ๊ะจะเป็นแฟนดีไหมหรือว่าจะยังไม่เปลี่ยนสถานะดีหรือจะยังไงดีคือตัวเขายังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ ซึ่งเค้กอาจจะตอบคำถามคุณไม่ได้ว่าเขาอยากมีคุณในฐานะอะไรเนาะแต่ว่าเค้กตอบคุณได้แน่ๆว่าเขาอยากมีคุณในชีวิตนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากให้คุณหายไปไม่ได้อยากเปลี่ยนไม่อยากให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ณช่วงเวลานี้หรือช่วงแบบ 2-3 เดือนนี้เขาไม่อยากให้อะไรเปลี่ยนทั้งนั้นระหว่างคุณกับเขาเขา ถามว่าโอเคมากไหมกับ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาก็ไม่ได้โอเคมากแต่ถามว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วมันแย่ไปกว่าเดิมอ่ะเขาไม่ยอมนะคะดังนั้นน่ะเขาขอเลือกแบบไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกว่ากับคุณเพราะว่าเขายังตัดสินใจไม่ได้นั่นเองนะคะ โอเคประมาณนี้ ไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะหรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ คุณหรือเขานะคะอาจจะเป็นคน ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะกุม พิจิก มีนนะคะธนู สิงห์ ตุล <laughs> ประมาณนี้นะคะถามว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอยากมีคุณ ในฐานะอะไรเนาะในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามไพ่เลยนะ เขามองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจเป็นคนที่เขา เช็คเรตติ้งด้วยเป็นคนที่เขาเหมือนกับ มีเป็น option มีเป็น spare นะคะตามไพ่เนี่ยเขาไม่ได้คิดจริงจังอะไรด้วยเลย ไม่ได้นับคุณเป็น choice เป็นตัวเลือกด้วยนะ แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าเขาจะมีผลอะไรที่ทำให้คุณแบบเจ็บปวดหรือนั่นหรือนี่คือเขาชิลมาเขาคิดถึงแต่ตัวเองนะคะคือรักอิสระแล้วก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวด้วยคุยหลายๆคนแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกคนนะเท่าๆกันหมดนั่นก็คือไม่ให้ความสำคัญกับใครเลยนั่นเอง ถามว่า อยากมีคุณเป็น ฐานะอะไรในชีวิตเขาคือเขาไม่ได้ตั้งสถานะให้ค่ะ ก็ถ้าคุยกันก็เป็นแค่คนคุยเป็นแค่คนรู้จักเป็นทั่วๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ขออนุญาตตอบตรงๆว่าเขาไม่ได้มองว่าคุณมีความพิเศษใดๆกับเขา ซึ่ง เขาไม่ได้คิดแบบนี้กับคุณแค่คนเดียวเขาก็คิดกับทุกคนแบบนี้ว่าทุกๆคนน่ะไม่มีใครพิเศษ คนเดียวที่พิเศษก็คือเขา คนคนเดียวที่ ต้อง happy ที่สุดอะในตอนเนี้ยก็คือเขา คนเดียวที่ต้องแบบ ไม่มีใครมาดราม่ามา toxic ในชีวิตอะก็คือเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขานึกถึงตัวเองก่อนเป็นเบอร์หนึ่งเป็นอันดับแรกนั่นเอง นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือคำตอบจากที่เค้กได้จากไพ่นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ กองที่ 4 นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภนะคะ กรกฎ มีนนะคะ ตุล มังกร กันประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถามว่าเขาอยากมีคุณในฐานะอะไรเนาะในชีวิตเขาเนี่ย เค้กขอตอบว่าอยากมีคุณในฐานะคนรัก นะคะ ตรงตัวเลย เพราะเครู้สึกว่าคนแบบเขาอะ แข็งกระด้าง ถ้ามีคุณอยู่ในชีวิตอะ ชีวิตเขาจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ไม่อ่อนนุ่มจนเกินไป ทุกอย่างมันจะพอดีอะค่ะ มันจะลงตัวพอดีในชีวิตเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะก็ค่อนข้างที่จะ fit in หรือว่าค่อนข้างที่จะ เข้ากับทุกๆส่วนในชีวิตของเขาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นแบบมันก็ไม่ได้ถึงขั้น perfect แต่ว่ามันคือเหมือนกับยินหยางอะค่ะ คนนึงใช้ความรู้สึกตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจนั่นนี่เขาเป็นคนใช้เหตุและผลอะไรเงี้ย แล้วก็ ทั้งคู่อะเป็น king และ queen equal give and take อะค่ะ หาเงินได้พอๆกันเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย หรือ คุณทำอาหารเก่งเขาทำอาหารไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาขับรถเก่งมากคุณขับรถไม่เป็น คือทั้งสองคนจะเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มชีวิตให้กันนะคะประมาณนี้เค้กขอตอบว่าเขาอยากมีคุณในฐานะคนรักนะคะ หรือว่าคู่ชีวิตประมาณนี้เลยนะคะ ยิ่งใครที่รู้จักกันมานานแบบเป็นปีๆอ่ะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นี่คือคำตอบนะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ